สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dream Car Update วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับรถกระบะยอดนิยมที่กำลังจะเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Toyota Hilux รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งมาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัย เทคโนโลยีล้ำสมัยและประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับการใช้งานในประเทศไทยอย่างแท้จริง Toyota Hilux เป็นรถกระบะที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในประเทศไทยด้วยความทนทานสมรรถนะที่ดีเยี่ยมและความคุ้มค่าคุ้มราคาทำให้ Hilux ครองใจผู้ใช้มาอย่างยาวนานสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Toyota ได้ทำการปรับปรุงและพัฒนา Hilux ให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ที่หลากหลาย เริ่มต้นที่การออกแบบภายนอก Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวและดุดันยิ่งขึ้น กระจังหน้าถูกปรับปรุงให้มีความใหญ่โตและโดดเด่น ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสว่างและประหยัดพลังงานมากขึ้นนอกจากนี้ยังมีไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light ที่เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ ด้านข้างของรถมีเส้นสายที่คมชัด สะท้อนถึงความแข็งแกร่งและปราดเปรียว ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วที่เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถคันนี้ ภายในห้องโดยสารของ Hilux สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและความหรูหรายิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้ภายในเป็นวัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งถูกออกแบบมาให้รองรับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้อย่างดีเยี่ยม ระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่สามารถปรับอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ เพื่อความสบายสูงสุดในทุกการเดินทาง ในด้านเทคโนโลยี Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้คุณสามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆได้อย่างง่ายดายระบบนำทาง จี พี เอส ที่แม่นยำช่วยให้คุณไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างมั่นใจนอกจากนี้ยังมีระบบเสียงคุณภาพสูงที่มอบประสบการณ์การฟังเพลงที่ยอดเยี่ยม ในด้านความปลอดภัย Toyota ไม่เคยละเลย Hilux สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรกอิเล็กทรอนิกส์ อี บี ดี และระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยสำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้า เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ สำหรับเครื่องยนต์ Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า และแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวลและทันใจ นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสภาพถนน เพื่อความมั่นใจในการขับขี่ทุกสภาพอากาศ ในส่วนของราคา Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยมีการคาดการณ์ว่าราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและอาจสูงขึ้นตามรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือก อย่างไรก็ตามราคาที่แน่นอนอาจมีการเปลี่ยนแปลง ควรติดตามข้อมูลจากตัวแทนจำหน่าย Toyota อย่างเป็นทางการเพื่อข้อมูลที่ถูกต้อง สรุปแล้ว Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า เป็นรถกระบะที่ผสมผสานระหว่างความทนทาน สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถกระบะที่สามารถตอบสนองทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการบรรทุกหนัก ขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้ หากท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Dream Car Update ของเราเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ